คลิปนี้จะอัปเดตข่าวสารนะครับว่าการ์ตูนแต่ละเรื่องนั้น movie ภาคใหม่จะมาตอนไหนอนิเมะภาคใหม่จะเป็นยังไงบ้างหรือการ์ตูนเรื่องไหนนะครับยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรเลยก็อัปเดตทุกท่านได้รับชมกันหมดเลยนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมนะครับคลิปสนุกคลิปมันๆแบบนี้กันเลยดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนทั้งหลายเลยนะครับเพราะว่าคลิปวันนี้ผมจะมาอัปเดตแล้วกันนะครับว่าการ์ตูนแต่ละเรื่องนั้นจะมีภาคใหม่ตอนไหนนะครับภาคใหม่มาหรือเปล่าหรือจะมี movie หรือเปล่านะครับซึ่งจะเป็นการ์ตูนที่ผมทำเท่านั้นนะส่วนการ์ตูนอย่างอื่นที่ไม่ได้ทำนะครับก็ไม่ได้มาอัปเดตเนาะแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนนั้นนะครับก็คงจะเซ็งๆเพราะในตอนนี้เนี่ยหลายคนนั้นก็คือล็อกดาวน์อยู่บ้านนะครับ work from home อยู่บ้านนะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้จะดูอะไรนะครับแล้วก็อยากจะรู้แหละครับว่าเอ้ยการ์ตูนที่เราติดตามนั้นจะมาในช่วงเวลาไหนและอย่างไรกันบ้างวันนี้ก็เลยคิดว่าทำคลิปสั้นๆอัปเดตเรื่องราวตรงนี้ให้ทุกคนนั้นนะครับได้รับรู้นะครับโอเคใครที่เฝ้ารออยู่ได้รู้นะครับเวลาในตอนไหนที่พวกเรานั้นจะได้รับชมแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage ก็สามารถไปรับชมกันได้เลยนะครับโดยหลักๆวันนี้นะครับผมจะอัปเดตการ์ตูนนะครับอ๋อแทบทุกเรื่องเลยละกันเนาะที่ว่ามีทำในช่องนะครับเริ่มต้นที่เรื่องแรกนะครับสำหรับ Attack on Titan อีกหนึ่งการ์ตูนโคตรจะมันเลยนะครับที่หลายคนนั้นน่าจะชื่นชอบกันดีเนาะก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่ามังงะ Attack on Titan ปัจจุบันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอนิเมะนั้นรอจะทำภาคสุดท้ายโดยจะมีชื่อภาคเต็มๆว่า Attack on Titan Final Season Part ทู นะครับล่าสุดนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องนะครับภาพแรกนะครับของซีซั่นใหม่นะครับส่วนเรื่องวันเวลาในการฉายยังไม่ได้มีการระบุแบบชัดเจนนะครับรู้เพียงแค่ว่ามาในช่วงหน้าหนาวนะครับซึ่งไอ้หน้าหนาวที่เขาหมายถึงเนี่ยมันไม่สามารถกะเกณฑ์ได้นะครับว่าจะมาช่วงเดือนไหนกันแน่คือเรานับขึ้นไปเลยนะครับตั้งแต่ช่วงธันวานะครับยันแบบเกือบถึงซัมเมอร์นะครับอาจจะเป็นเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามของปีหน้าก็เป็นไปได้ก็ต้องไปเฝ้ารอแหละครับว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับแต่โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้าเลยนะในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับซึ่งแน่นอนเนื้อเรื่องนะครับ Attack on Titan ในซีซั่นสุดท้ายนี้คงเป็นอะไรนะครับที่พีคสุดๆเลยนะครับและใครที่ตามช่องผมก็เตรียมรับชมนะครับการ์ตูนเรื่องนี้ได้โอเคมาที่เรื่องถัดไปนะครับสำหรับ Dragon Ball Super นะครับแน่นอนว่าอีกหนึ่งการ์ตูนนะครับที่หลายคนอยากให้ผมทำสุดๆเลยซึ่งผมก็โคตรอยากจะทำสุดๆเลยนะครับแต่เนื่องได้ว่าปัจจุบันนี้เนื้อเรื่องนะครับอนิเมะยังไม่มีนะครับหรือว่า movie ก็ยังไม่มาเลยนะครับจึงทำให้มีแค่มังงะเท่านั้นจึงทำให้ผมนั้นสามารถทำให้ทุกท่านได้รับชมเพียงแค่เดือนละครั้งเท่านั้นนะครับก็อัปเดตตามมังงะเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดก็มีข่าวดีนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้แต่ว่าก็ไม่ระบุวันเหมือนเดิมนะครับมีแน่นอนสำหรับ movie Dragon Ball Super ในปี สอง พันยี่สิบสอง สำหรับข้อมูลอย่างอื่นนั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผย มีเพียงแค่การคาดเดาแหละครับว่าอาจจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับคูลเลอร์พี่ชายนะครับของฟรีเซอร์ก็เป็นไปได้ แต่ว่าอันนี้นะครับยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับว่าบอสจะเป็นใครเนาะแต่ว่าเรื่องราวที่แท้จริงว่ามีแน่นอนคือปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับสำหรับ movie dragonball super ส่วนอนิเมะนั้นยังไม่มีประกาศ มีเพียงแค่การเก็งไว้แหละครับว่าไม่ปี สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็คงจะได้ในการรับชม มาต่อที่เรื่องถัดไปสำหรับ Demon Slayer นะครับหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่มังงะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่อนิเมะนั้นนะครับยังดำเนินได้ไม่ไกลนะครับหรือ movie นั้นนะครับยังไปแค่ภาคนะครับรถไฟนิรันดร์เท่านั้น โดยตอนนี้นะครับซีซั่นที่สองมีการประกาศแน่นอนแล้วแหละครับว่ามีแน่มาแน่นะครับโดยจะมาในเดือนธันวานี้ ซึ่งจะเป็นภาคนะครับที่เราจะได้ดำเนินเนื้อเรื่องไปนะครับในภาคย่านเริงรมนะครับอีกหนึ่งภาคนะครับที่โคตรจะมันเลยใครสายอ่านมังงะจะทราบดีแหละครับว่าภาคนี้มันสุดๆเลยนะครับถึงแม้ว่าลายเส้นจะดูกากๆไปหน่อยนะแต่พอมาดูอนิเมะเนี่ยเชื่อว่ายังไงค่ายนี้ทำดีแน่นอนนะครับก็ต้องรอในการรับชม ส่วนอย่างอื่นข้อมูลตัวอื่นก็เหมือนเดิมครับยังไม่มีอะไรอัปเดตมาเลยเนาะรู้เพียงแค่ว่ามาเดือนธันวาแล้วก็ตัวอย่างภาคใหม่นั้นนะครับก็ยังไม่ได้มาแบบจัดเต็มสักเท่าไหร่ คือมาแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับก็ต้องรอในการรับชมสำหรับอนิเมะนะครับในซีซั่นใหม่นะครับของดาบพิฆาตอสูรซึ่งเรื่องนี้นะครับแน่นอนผมเตรียมทำนะแต่ว่าผมรอแบบว่าอนิเมะใกล้ๆมาก่อนนะครับทำไปตอนนี้เดี๋ยวคนก็ลืมก็ต้องกลับมาทำคลิปใหม่อีกนะครับรอแบบใกล้ๆแล้วกันน้อยทุกท่านได้รับชมสำหรับอนิเมะนะครับดาบพิฆาตอสูรมาที่เรื่องถัดไปนะครับหนึ่งเรื่องใหม่นะครับที่ผมเพิ่งทำไปไม่นานมานี้นะครับแล้วเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากๆเลย อย่างจูจิสึนะครับไคเซนหรือมหาเวทผนึกมารอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ปัจจุบันนี้ถือว่าดังสุดๆเลยนะครับโอเคแหละปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีประกาศนะครับว่าซีซั่นสองมาตอนไหน แต่เชื่อได้ว่าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปีนี้มาแน่นอนนะครับแต่ว่าข่าวนะครับของ movie มหาเวทผนึกมารนั้นนะครับถือว่าโอเคเลยข่าวนะเพราะว่าเขาจะมีการสร้างนะครับจากเนื้อเรื่องนะครับเล่มที่ศูนย์ของมหาเวทผนึกมารโดยจะเป็นการสร้าง movie นะครับในช่วงหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งในเล่มที่ศูนย์นี้หลายคนอาจจะไม่เคยรับชมนะครับหรือไม่เคยอ่านกันนะครับมันจะเป็นเรื่องราวของโอโคสึนะครับรุ่นพี่ปีสองสุดแข็งแกร่งนะครับที่เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์คนหนึ่งเลยนะครับซึ่งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยถ้าตามมังงะมันจะมีประมาณสี่ตอนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ใน movie นั้นก็จะยัดเข้ามานะครับให้เราได้รับชมกันเลย ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่น่าดูสุดๆเลยนะผมก็อยากจะดูเหมือนกันนะครับว่า movie จะทำยังไง ซึ่งจะมาก็อีกนานเลยนะหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับหวังว่าจะมาเร็วกว่านี้ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเลยสำหรับการ์ตูนเรื่องต่อไปนะครับ Record of Ragnarok นะครับหรือว่ามหาศึกคนชนเทพนั้นซีซั่นสองก็ยังไม่ได้มีข่าวที่ชัดเจนนะมาช่วงไหน แต่ก็มีข่าวลือๆมาแหละครับว่ามานะครับในช่วงปลายปีนี้เออซึ่งผมว่ามันก็เร็วไปนะ แต่ก็ต้องรอดูอีกทีแหละครับว่าจะเป็นยังไงส่วนเรื่อง movie การ์ตูนเรื่องนี้จะมีไหมคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับก็ต้องไปรอดูอีกที เพราะจริงแล้วมังงะยังแซงอนิเมะไปได้ไม่เท่าไหร่เท่านั้นนะครับก็ต้องรอดูนะครับเพราะมังงะนั้นยังดำเนินเนื้อเรื่องนะครับในส่วนของบูด้าอยู่เลยนะครับก็ต้องไปรอดูอีกทีเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรส่วนวันพีซถ้าใครถามว่ามีอะไรหรือเปล่าจะมี movie หรือเปล่าตอนนี้ไม่มีข่าวคราวเลยนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับมีเพียงแค่การจะซัดกันนะครับระหว่างลูฟี่กับไคโดเท่านั้นก็เตรียมรับชมเลยครับปีสองปีนี้นะครับซัดกันมันแน่นอนนะครับลูฟี่กับจักรพรรดิก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวอัปเดตและกันนะครับข่าวสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็น movie ภาคใหม่ที่จะมาหรืออนิเมะภาคใหม่ที่จะมานะครับของการ์ตูนแต่ละเรื่องนะครับซึ่งหลายคนก็คือแบบถามมาเยอะไงพี่ครับเรื่องนั้นจะมาตอนไหนเรื่องนี้จะมาตอนไหนคลิปนี้ก็อัปเดตให้แล้วนะครับใครถามอีกก็จะได้ส่งคลิปนี้ไปครับว่าเออเดี๋ยวมาช่วงนี้นะและถ้ามีข่าวสารและอัปเดตมานะครับก็เดี๋ยวจะทำให้ทุกท่านได้รับชมแน่นอนนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของการ์ตูนแต่ละเรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับซึ่งอนาคตผมก็คงอัปเดตการ์ตูนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคืออัปเดตตามที่ผมรับชมนั่นแหละอย่างช่วงหลังๆผมก็ชิลเยอะเนาะก็คือพยายามลงให้วันละสองคลิปไปเลยนะครับคือแบบเออถ้าช่วงไหนแบบติดการ์ตูนเรื่องไหนก็จะทำเรื่องนั้นเยอะอย่างช่วงนี้ติดนารูโตะอย่างเงี้ยติดโบรูโตะก็ทำนารูโตะให้เยอะอย่างช่วงไหนเนี่ยกลับมาติดวันพันแมนก็คงจะทำวันพันแมนให้ทุกคนได้รับชมเยอะๆอีกเหมือนกันก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับอยากจะรับชมการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับ request มาได้เลยพยายามจะทำทุกเรื่องนะครับที่ทุกคนนั้นชื่นชอบแล้วก็ผมชอบด้วยนะเรื่องไหนไม่ชอบก็ไม่ทำนะครับอันนี้คือเป็นคติประจำใจเลยและเพื่อนๆนะครับมีเรื่องไหนแนะนำผมสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยว่าพี่ครับเรื่องนี้ดีนะเรื่องนั้นดีนะลองคอมเมนต์แนะนำมานะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับถ้าสนุกแล้วก็รู้สึกว่าเออเนื้อเรื่องน่าสนใจก็อาจจะทำอัปเดตนะครับเป็นข่าวสารหรือเรื่องราวการ์ตูนนั้นๆให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันและเหมือนเดิมหากใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage ของผมนะครับสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วอย่าลืมนะกด Subscribe ขอขอบพระคุณครับ